สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้จะพามาดูกล่องโซล่าเซลล์นะครับ หลังจากที่ถอดเก็บไปไว้เป็นเวลา1 ปีแล้วกลับมาใช้งานอีกรอบนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เสียบไว้ประจำนะครับ จะพามาดู วิธีการต่อเข้า ตู้ control นะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ยมันไม่เห็นเดี๋ยวย้ายฝั่งก่อนนะครับ นะครับ ในส่วนของ สายที่มาจากแผงนะครับ ก็จะต่อเข้ากับตัวเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งช่างเขาทำไว้คือเขาสลับสาย มาให้นะครับ ผมก็หาวิธีอยู่นานเหมือนกัน นะครับ ซึ่งปกติแล้วสายสีดำเนี่ยจะเป็น สายลบนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาต่อมาจากขั้วบวกนะครับนี่ ให้เราไล่ที่แผงมาแล้วกันนะครับขั้วบวกให้เข้าที่ ซ้ายมือนะครับขั้วลบนะครับ ซึ่งปกติมันจะเป็นสีดำนะครับ ให้เข้าที่ขวามือ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายดิน ยังไม่ได้ต่อนะครับ อันนี้ต่อเข้าแผงเรียบร้อยนะครับ แต่เรายังไม่ได้ต่อสายที่มาจากซัมเมอร์นะครับ ถ้าเราเปิด เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ นี่ครับไฟ หน้าจอก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นตัวเวลนะครับ ขึ้นแจ้ง P43 นั่นหมายถึงว่า เรายังไม่ได้ต่อซัมเมอร์นะครับ หรือว่าสายซัมเมอร์เราขาดนะครับ ถ้าเราต่อตัวนี้มันก็จะหายไปนะครับ ครับ ก็จะมีหลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าเราจะ เอาตัวไหนเข้า เอาสีไหนเข้าตัวไหนบ้างนะครับ ถ้า เป็นสายซัมเมอร์มาจากร้านทั่วไปนะครับ ก็จะมีอยู่3สีนะครับ สีดำปกติตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ สีมันซีดหรือว่าสายมันสีเพี้ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสายสีน้ำตาลนะครับ สีดำเนี่ยให้เอาไป ใส่ตัว W นะครับ สีฟ้านะครับ สีฟ้าเข้าที่ตัว V แล้วก็ตัว U เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อกันเลยครับ แล้วก็สายสีฟ้านะครับ ไล่ตามช่องไปเลย สีฟ้าก็จะเป็นตัว V นะครับ ถ้ามันมีหางปลาแบบตัว U มันก็จะใส่ง่ายนะครับ แต่อันนี้มันไม่มี ก็เลยทุลักทุเลนิดนึง โอเค แล้วก็ตัว U นะครับ ตัวสุดท้ายคือสายสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสายมาตรฐานที่เขาเอามาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะสลับกันนะครับ โอเคครับได้แล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดำฟ้าแล้วก็น้ำตาลนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเทสกันดูว่าตัว P43 จะหายไปไหมนะครับ เนี่ยครับ P43 หายไปนะครับ เพราะว่าปกติมันจะขึ้นตัว ปุ่มตัววิวตัวนี้นะครับ ขึ้น P43 แต่ทีเนี้ยพอ เห็นไหมครับ เสียงปั๊มทำงานนะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีน้ำเดี๋ยวมันก็ตัดครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เรากดออฟไว้นะครับ เมื่อกี้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ฝากไว้เพียงสั้นๆนะครับ วิธีการต่อแผงซัมเมิร์โซล่าเซลล์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีข้างในมีตู้ control ก็จะมี3สาย นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ